สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับล้วงแคะแกะเกา by Plshop นะครับ พอดี ผมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดระบบนะฮะจากระบบ 24 โวลต์นะฮะเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็นระบบ on grid นะครับ แล้วก็ใช้ switching ในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อกระแส ในฝั่ง on grid เนี่ยเกินนะฮะ เกินกระแสที่เรากำหนดนะฮะเราก็จะมีตัว AC current switch นะครับนะฮะเป็นตัวเปิดทำให้ตัว switching เนี่ยชาร์จลงแบตนะฮะแล้วก็ดัน grid tie กลับนะฮะ โดยการเช็คว่า ฝั่ง โซลาร์เซลล์เนี่ย ผลิตได้น้อยกว่าเท่าไหร่แล้วก็จะให้ตัว grid tie ตัวนี้ ทำงานดันกลับไปนะฮะแต่ทีนี้เผอิญว่า ตัว grid tie ตัวนี้มันดันได้แค่ประมาณ700วัตต์นะครับเพราะว่าตัวสเปคมัน1,000วัตต์นะครับผมก็เลยได้ทำการคิดแล้วนะฮะว่าอยากจะให้มันมากขึ้นนะฮะดันมากขึ้น นะเพราะว่าตัวแผงชุดโซลาร์เซลล์ผมมีทั้งหมด 15K นะครับไฟมันเหลือนะฮะผมก็เลยได้ทำการอัปเกรดเปลี่ยน on grid เป็น ตัว Max Sky นะฮะ On Off Grid Hybrid นะครับโดยการ run แบบ On Grid มีแบตนะครับผมก็เลยได้อัปเกรดนะครับแบตเตอรี่นะครับจากระบบ 24 โวลต์นะฮะ ตอนแรกเลยผมมี ก้อนสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็น 200 แอมป์นะครับ24 โวลต์นะฮะแล้วก็ 100 แอมป์ 24 โวลต์ 100 แอมป์นะฮะ24 โวลต์ฮะผมก็ได้อัปเกรดนะฮะตัวนี้ผมขนาดกันอยู่แล้วมี 16 ก้อนนะผมก็ เอามา อนุกรมกันเป็น 16S นะครับแล้ว ตัวนี้ผมก็สั่งมาเพิ่มอีก 8 ก้อนนะครับรวมกันเป็น 16 ก้อนนะฮะก็เอามาทำเป็นระบบ 16S นะฮะ48 โวลต์นะฮะทีนี้ก็คือว่าBMS เนี่ยผมใช้ BMS ของ JK นะครับก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเพราะว่ามันได้ถึง20 21นะครับก็ใช้ตัวเดิมนะครับส่วน ตัว Active Balance นะครับก็ ปกติของเดิมมันมี 8S นะครับผมก็ใช้ 8S อยู่ 2 ตัว นะครับ อันนี้ก็คือก็เอามาผมก็เลยได้สั่ง 16S มา 1 ตัวแล้วเอามาใช้กับชุดนี้นะครับแล้วก็เอา 8S มาใช้กับชุดนี้นะฮะก็คือฝั่ง ฝั่ง 8 ก้อนแรกนะครับ แล้วก็ฝั่ง 8 ก้อนหลังนะครับ ตัวนี้ทำได้นะครับ ก็คือการวายสายนะครับ เราใช้ตัว Active Balance นะครับ โดยการ ใช้ 8S นะครับ 2 ตัวมาอนุกรมกันนะฮะ โดย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับ เราก็เดินปกติเลยนะครับ ฝั่ง 8S แรกนะครับ เราก็ไล่ B ลบนะฮะ แล้วก็ B 1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมมันจะมาสุดนี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น 8S อีกตัวหนึ่งมันก็ต้องเริ่ม สีดำใช่ไหมครับ สีดำแล้วก็ B 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ก็คือว่าพอเราเอา 8S มาต่ออีกฝั่งหนึ่งมันจะมี B ลบมานะครับ B ลบเราก็ต้องเอามาใส่ที่เขาเรียกอะไร B8 เนี่ยนะครับ B8 ของชุดแรกเนี่ยฮะชุดฝั่งที่เราเดินมานะฮะก็คือมันก็ เห็นไหมครับ ผมจะมีสายสีดำนะครับของฝั่ง Active Balance เนี่ยนะครับ นะฮะฝั่ง 9 ถึง 16 นะครับ ผมก็สีดำนะฮะ B ลบก็เอามาใส่ ทางนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันนี้เลยเป็น 16S เลย สายเขาก็จะไม่ต้องใส่ตัวนี้นะฮะ ก็จะดึงออกนะครับ ผมก็เลย ทดลองดูผมก็เลย พอดีมันเกิดปัญหานะครับในการใช้งานนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะว่าปัญหาที่มันเกิด เนื่องจากอะไรนะครับ แก้ปัญหาอยู่ 3-4 วันนะครับ ดูว่า ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยนะฮะว่าเราใช้ Active Balance 8S 2 ตัวมาอนุกรมกันเป็น 16S นะฮะแล้วมันใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาในเคสนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็ลองใช้มา 2-3 วันฮะผลปรากฏว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ insert รูปให้ดูนะฮะว่า ตัวอันนี้แหละเดี๋ยวผมเปิดเครื่อง นะครับ นะฮะมันจะเกิดปัญหาคือนะครับ ปัญหาที่เกิดคือ8ก้อนนะครับ8ก้อนทางซ้ายกับ8ก้อนทางขวานะครับ ความต่างของโวลต์มันจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับ นะฮะ มันชัดไหมเอ่ย นะครับ มันจะต่างกันอยู่ประมาณ โวลต์กว่าๆนะครับนี่ฮะเห็นไหม1ถึง1ถึง8กับ1ถึง8ก็ 3.18 โวลต์นะฮะ ส่วน9ถึง16เนี่ยมันก็อยู่ที่ 3.0 0.62 นะครับมันต่างกันอยู่ที่1โวลต์กว่าๆนะครับ ทั้งชุดเลย ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยฮะมันโวลต์มันจะต่างกันสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ โวลต์ที่มันต่ำลงไปกว่านี้อีกนะครับมันก็จะต่ำนะฮะ 3.1 ก็ถึงก็อาจจะลงถึง อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวานี่ก็จะ 2.8 2.9 เลยนะครับมันจะทำให้แบตเตอรี่มัน ไม่สัมพันธ์กันนะฮะก็จะทำให้แบตเตอรี่มันตัดนะครับตอนนี้ก็เลยผมก็เลย ตอนแรกก็คือผมก็คิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยฮะมันมีชุดแรกเนี่ย มันเป็น8ก้อนใช่ไหมแล้วก็ซื้อมาใหม่อีก8ก้อนนะครับมันก็เหมือนกับแบตเตอรี่มันมาคนละล็อตกันผมก็คิดว่า มันน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะแพ็คแบตนะครับผมก็มา เช็คค่า IR ต่างๆทั้งหมดนะครับค่าความต้านทานของแต่ละก้อนดูมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แบตใหม่กับแบตเก่าใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ 0.2 กว่าถึง 0.3 นะครับเนี่ยตาม เนี่ยนะครับตามเนี้ยนะครับที่ผม มาร์กไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ใกล้เคียงกันนะฮะก็เลย ผมก็เลย ลองชาร์จ ก้อนที่9ถึงก้อนที่16นะฮะให้โวลต์ขึ้นมา เท่ากับก้อนที่1ถึง8นะฮะหรือจะสูงกว่าเล็กน้อยนะฮะ ผลก็คือ มันโวลต์มันก็กลับมาเหมือนเดิมก็คือมันก็กลับมา น้อยกว่า ข้าง1ถึง8นะครับ นะฮะเมื่อคืนผมก็เลยถอด Active Balance ออกโดยที่การไม่ใช้ Active Balance ทั้ง2ตัวนะครับ นะฮะก็ ทิ้งไว้นะครับ ใช้งานก็อันนี้โอเคนะครับ โวลต์ก็กลับมาใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ วันนี้นะตอนนี้ผมก็เลยทำการ ถอด Active Balance 16S นะฮะ ออกมาใส่แทน 8S ที่อนุกรมกันนะครับโดยที่ผมก็ไม่เอาเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่เอาสายลบสายเส้นนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะมันก็จะเป็นปลั๊กด้านนี้จะเป็นปลั๊ก มากกว่าพินหนึ่งอันนี้จะน้อยกว่าพินหนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องมีสายลบเส้นนี้นะครับ ผลก็คือนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ นะครับ ผลก็คือโวลต์กลับมาใกล้เคียงกันนะครับ balance นะอันนี้ก็คือผลก็คือใช้งานได้นะครับ แต่ว่าผลที่เกิด กับตัวเราใช้ Active Balance 8S ของเก่าเอามาอนุกรมกันนะครับ เพื่อที่จะทำเป็น 16S นะครับ ผลก็คือ 2 ฝั่ง แปดก้อนแรกกับแปดก้อนหลังนะฮะโวลต์จะไม่เท่ากันนะฮะก็จะทำให้การจ่ายกระแสมีปัญหานะครับ การจ่ายกระแสก็คือ แบตเตอรี่มันจะตัดไวขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเป็น 3.1 3.2 ทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ยังจ่ายไฟได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งมันดันตกไปเหลือ 2.8 2.9 แล้วเราเซตไว้ว่าให้มันตัดนะครับ มันก็จะตัดการทำงานไม่จ่ายไฟนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันไม่ balance กันนะครับ เพราะฉะนั้นคือผลก็คือ เราก็ไม่ควรเอา 8S มาอนุกรมกัน เพื่อที่จะมาใช้เป็น 16S นะครับผม โอเคครับผม ยังไงฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe แจกกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มี อะไรที่มีปัญหาที่เราพบเจอนะฮะ เราจะเอามา เล่าให้ฟังให้เพื่อนๆฟังนะฮะ เผื่อเพื่อนๆมีคิดว่าอยากจะทำแบบนี้ นะฮะ หรือว่าเจอปัญหาแบบนี้ก็จะได้มาค้น ใน YouTube หรือในช่องทางต่างๆนะฮะได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย